มาค่ะ คนวันจันทร์ดูดวงประจำวันที่ 16 กันยาถึงวันที่ 30 กันยานี้สำหรับ เพื่อนๆทุกคนนะคะที่เกิดวันจันทร์ ช่วงนี้การงานค่อนข้างโอเค ผู้ใหญ่ จะมีความรักความเมตตาให้ แล้วก็ พอได้รับความเมตตาจัดๆคนวันจันทร์จะชิน ว่ามีผู้ใหญ่ช่วย เหมือนแบบมีคนปกป้องได้รับการ protective นะคะ แต่จะรู้สึกว่า ได้รับการ protective ก็ต้องแลกกับการบ่นด้วยนะ เพราะคำบ่นนั่นน่ะ แนะนำคนวันจันทร์ให้ดูที่ใจ อย่าดูที่ปาก เพราะไม่งั้นคนวันจันทร์จะแบบโอ๊ยบ่นอ่ะพูดอยู่ได้อ่ะไม่อยากฟังอะไรอย่างเงี้ย คนวันจันทร์เนาะแล้วก็บ้าน ช่วงนี้นะอยู่ไม่ค่อยติดบ้านหรอกมีแต่คนเขาอยากให้อยู่ก็ไม่อยู่มันอยู่ไม่ติดเองแล้วเงินก็รั่ว เนาะ เงินมันรั่วไปไหนวะเอาแต่ใจวะ รูดปรื๊ดเอฟของง่าย ต้องบอกก่อนยุคสมัยนี้เนาะมันก็ต่างกับยุคสมัยเจนที่พี่ฝนโตอะ แบบ ช้อปปิ้งเก่งอะไรเก่งใช้ได้ใช้ไม่ได้ไม่รู้กู F กูอยากได้แล้วมันกิเลสมันเยอะอะช่วงนี้คนวันจันทร์อะ F ได้แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เรื่องการงานเนี่ย พี่ฝนมองว่าถ้าใคร work from home อยู่ หรือตอนนี้เริ่มบางส่วนเนี่ยเริ่มกลับเข้าไปทำงานในออฟฟิศบ้างแล้วเนี่ย การประชุมออนไลน์ Zoom Line ทุกอย่างอีเมล ระวังการสื่อสารแล้วส่งผิด ความผิดพลาดเกิด คนเดียวเลยป้ายขี้ให้ใครไม่ได้เลยต้องรับผิดชอบคนเดียวฉะนั้นช่วงนี้ใครเกิดวันจันทร์แล้วทำงานเกี่ยวกับ paper เอกสารการพิมพ์สเปคคุณสมบัติยื่นซองประมูลให้ดูเอกสาร recheck อีกรอบหนึ่งไม่งั้นพลาดแล้วงานใหญ่โตถึงขั้นร้ายแรงนะถ้าใครที่ทำงานในองค์กรเราต้องรับผิดชอบอย่าเผลอเลอนะตัวเองได้โปรดสงสารตัวเองด้วยเพราะมึงต้องรับผิดชอบคนเดียวมึงป้ายขี้ให้ใครไม่ได้เลยช่วงนี้นะเรื่องการงานนะแล้วก็ เตือนอีกครั้งหนึ่งเรื่องการส่งไลน์ห้องผิดเกิดความเข้าใจผิดแตกแยก toxic ในที่ทำงาน เกิดเรื่องราวแน่ๆเลย แล้วก็ช่วงนี้นะถ้า อยากแนะนำคนเกิดวันจันทร์ ถ้าในเรื่องชีวิตคู่ในช่วงนี้นะคะ อย่าคิดว่าสวยและรวยมากหรือว่าหล่อแล้วแบบ มีตังค์ มั่นใจไร้สติเกินไป มันไม่เกิดความสมดุลมันไม่มีความเป็นกลางในเรื่องของความรักในช่วงนี้ ระวังเรื่องการคบซ้อน ให้ระวังเลย ระวังแล้วตัดสินใจดีๆเป้าหมายในชีวิตคุณจะมีคู่ไว้เพื่อเพื่อน หรือแค่สนองกิเลสตัณหาตัวเองต้องเลือกเองหมอดูเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคนวันจันทร์ทุกคนเลยถ้าได้ฟังคลิปนี้นะเพื่อนบอกเลยว่าหมอดูเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตท้ายที่สุดเราเลือกเองว่ะ เพราะว่ากรรมปัจจุบันน่ะเป็นตัวกำหนดอนาคตบางคนก็บอกว่ารู้ว่ามันไม่ดีอ่ะ ดีชั่วก็รู้หมดแต่มันอดไม่ได้อะพี่ฝน ก็แนะนำอะวันนี้อยู่ที่มึงเลือกละอุ้ยพูดจาไม่เพราะมึงก็มึงละ แล้วก็โชคลาภหาได้ที่ไหนเฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามีกำยงกำยานนำโชคอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำไปซื้อว่ะ ไปซื้อกำยานหรือเลขจากธูปในวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเลขที่ออกก็จะเป็นเลขที่ดีเกี่ยวกับเทียนไม่เทียนนะคะก็จะเป็นพวกกำยานเลขอันเนี้ยก็จะมาให้โชคแต่เลขที่ได้จะเป็นเลขคู่ที่แบบไม่คุณไม่ชอบอ่ะมันจะถูกนะยังไงแล้วก็ แนะนำคนเกิดวันจันทร์เลขจะได้จากพวกเทียนบ้างอะไรกำยงกำยานอะไรพวกนี้นะคะอันนี้บอกเรื่องสุขภาพคุณพ่อคุณแม่หน่อยโดยเฉพาะ อยากให้พาคุณพ่อคุณแม่ไปเช็คสุขภาพระวังเรื่องไขมันความดัน ไขมันความดันหัวใจ อัตราการเต้นของหัวใจที่ผิดปกติทุกอย่างมาจากอาหารการกินปัจจุบันนะคะบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยหวานมันอะไรเงี้ยมันอร่อยอ่ะมันถูกใจอ่ะหล่อน แต่มันไม่ดีกับพ่อแม่แต่ให้แกกินนะอย่าบอกว่า แม่พ่ออย่ากินนะมันไม่ดี พี่ฝนว่าให้เขากินแต่กินน้อยในพอดีดีกว่า ให้แต่พอดีนะอย่างเช่นบางคน ชอบชาเขียวใส่ไอติมอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อคุณแม่เนอะต้องหวานมันก็ขอให้เขากินสักครึ่งแก้วหรือจำนวนน้อยลงจะดีกว่านะสำหรับเรื่องสุขภาพพี่ฝนเตือนเรื่องการเวียนหัวอาจจะเป็นเพราะนอนน้อยอ่ะ คนวันจันทร์เนี่ยมีผลกับ เขาเรียกว่าอะไร กระแสของโลกฤดูเปลี่ยน คนวันจันทร์แปลกมากเลยในวันพระจันทร์เต็มดวง มันจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับเรื่อง หัวใจเต้นไม่เท่าหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะการเวียนหัวน้ำในหูไม่เท่ากันแต่ช่วงเวลาเนี้ยขอร้องคนวันจันทร์แหละนอนหลับกลางคืนให้เต็มตื่นนะ เพราะอย่ามัวแต่คุยกับเพื่อนหรือคุยกับกิ๊กหรือกลางคืนน่ะเล่นโทรศัพท์เยอะช่วงนี้ให้ระวังด้วยนะคะ ยังไงแล้วฝากทุกๆคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฝนและทีมงานนะคะ ดูแลกันด้วยหัวใจมีกำลังใจดีๆให้กันจากใจฝนพรหมญาณนะคะขอบคุณค่ะ